มันต้องเริ่มที่เรา น่าจะรู้แล้วแหละว่าการที่เราจะต้องดูแลโลกเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งผมก็คิดว่าตรงนี้เป็นแรงบันดาลใจทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดเรื่องใหญ่ๆที่เราทำหน้าที่อยู่ แล้วก็มันจะเป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันดูแลโลกใบนี้
เราปรับโลกเปลี่ยน วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าของ ซี พี ออล องค์กรที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และล่าสุดได้มีการนำเอาเรื่องของ Green Logistics เข้ามาใช้เพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ วันนี้ผมอยู่กับผู้บริหารที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของ Green Logistics ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสำนักปฏิบัติการศูนย์กระจายสินค้าต่างจังหวัด บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน คุณคัมภีร์เมตตา สวัสดีครับพี่คัมภีร์ครับ
ครับ สวัสดีคุณป๊อปครับ
ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง Green Logistics นิดนึงนะครับ ว่าทำไม ซี พี ออล ถึงให้ความสำคัญและนำเอามาใช้ในระบบปฏิบัติงานทั้งหมดเลยครับ
ที่มาเนี่ยเรามี Seven Go Green ทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่ง ซี พี ออล ทำมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ โดยที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมแบบยั่งยืน
วิธีการต่างๆที่ทาง ซี พี ออล ได้นำมาใช้เพื่อให้ Green Logistics เนี่ยใช้ได้จริงเป็นรูปธรรมมีอะไรบ้างครับ
เรื่องแรกของ Green Logistics เริ่มด้วยการสร้างศูนย์กระจายสินค้าภายใต้คอนเซปต์ Green Building วัสดุที่ใช้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รีไซเคิลได้ เราก็มีมาตรฐาน เราใช้คำว่า LEED เรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานทางเลือก เราก็จะใช้ประโยชน์ของหลังคาในการติดตั้ง solar rooftop เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนเรื่องที่สามจะเป็นเรื่องของ Energy Saving เป็นการประหยัดการใช้ไฟด้วยเทคโนโลยีตอนนี้เราก็จะมีหลอด แอล อี ดี แล้วก็ Smart แอล อี ดี ก็จะทำให้ประหยัดพลังงาน ส่วนตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ Green Transport ก็คือเป็นรถสี่ล้อขนาดจัมโบ้บรรทุกได้เพิ่มจากรถปิกอัพเดิมเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เรามีจำนวนรถที่น้อยลง จำนวนเที่ยววิ่งต่อวันที่น้อยลง ก็จะไปส่งผลต่อเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ในปีหน้าหรือปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็มีเป้าที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากกว่า เจ็ดพัน ตันคาร์บอนต่อปี และทั้งหมดที่เราทำมาก็ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นของ ซี พี ออ ที่จะร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสต่อกันครับ
ไม่ใช่เพียงแค่องค์กรขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับที่มีศักยภาพในการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน แต่สำคัญที่สุดนั้นต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเอง และพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกันครับ